คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปรวมหวยของกลุ่มแอดลือลั่นนะครับผม ก็มาเริ่มกันที่ของแอดกุยซอกกาวก่อนเลยนะครับผม งวดที่แล้วก็หลุดเหมือนกันนะครับ ดันไปออกของที่แกให้ชุดก่อนหน้าโน้นนะครับผม ชุดของวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับผม ดันมาออกซ้ำอีกทีที่งวดวันที่ สิบหก เอ้ย สิบหก มิถุนายนนะครับผม ส่วนงวดนี้นะครับแอดกุยซอกกาวของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับแอดกุยซอกกาวแกให้มามีดังนี้นะครับผมชุดแรกนะครับเป็นชุดเน้นเหมือนกันชุดเหมือนเดิมนะครับที่แกให้นะครับผมก็คือ หกสองแปดนะครับผมตัดเล่นเป็นสองตัวได้สองแปดนะครับผม ชุดต่อไปก็คือแปดสองหกนะครับตัดเล่นสองตัวเป็นสองหก ชุดต่อไปเก้าสองห้านะครับตัดเล่นที่ สองห้านะครับผมชุดต่อไปนะครับสองห้าเจ็ดนะครับผมตัดเล่นที่ห้าเจ็ดนะครับ ชุดต่อไปนะครับเก้าศูนย์เจ็ดนะครับตัดเล่นชุดสองตัวเป็นศูนย์เจ็ดนะครับผม ชุดต่อไปนะครับผม ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับผมตัดเล่นสองตัวที่ห้าหนึ่งนะครับผม ชุดต่อไปนะครับศูนย์เก้าห้าตัดเล่นที่เก้าห้านะครับ ชุดต่อไปหนึ่งเก้าหกตัดเล่นสองตัวที่เก้าหกนะครับผมแล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับหกห้าศูนย์ตัดเล่นที่ห้าศูนย์นะครับส่วนชุด กันนะครับเป็นแปดเก้าสามนะครับของแอดกุยซอกกาวนะครับผม ไปต่อกันนะครับของผมขอเรียกว่าหวยใบเขียวแล้วกันนะครับผมหวยใบเขียวนะครับผม งวดที่แล้วนะครับหวยใบเขียวให้ ชุดวิ่งบนล่างนะครับมีตัวหนึ่งที่ให้หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับผมซึ่งล่างก็ออกหนึ่งเจ็ดไปนะครับผม ส่วนชุดส่วนชุด มาครบบนล่างนะครับแกให้เป็นเลขเด่นมานะครับผมมีหกมีหนึ่งมีสี่ มีแปดมีสามมีเจ็ดนะครับ ในชุดที่แกให้มาก็จับออกคู่สาม อ่าจับเป็นชุดนะครับออกสามตัวบนไปนะครับผมส่วนงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสำหรับชุดสำหรับ นักวิ่งบนล่างนะครับผม หวยใบเขียวก็ให้มาเด่นสองนะครับผมเด่นสองนะครับ ชุดสองตัวมี สองเก้า สองเจ็ด สองหก สองสี่นะครับผมสองเก้า สองเจ็ด สองสี่ สองหกนะครับผมส่วน ชุดมาครบบนล่างนะครับ หวยใบเขียวก็ให้มามีสองมีหกมีห้ามีเก้ามีเจ็ดมีสี่นะครับผมมีสองมีหก มีห้ามีเก้ามีเจ็ดมีสี่นะครับผม ไปต่อกันที่ หวยแอดไม่ลองไม่รู้นะครับผมของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมานะครับให้หนึ่งเจ็ดแล้วก็ ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นชุดสามตัวชุดสองตัวนะครับ ล่างให้ อ่า เจ็ดสามนะครับผมเน้นเจ็ดสามซึ่งก็ออกอ่าหนึ่งเจ็ดมาออกล่างนะครับผมหนึ่งเจ็ดมาออกล่างนะครับ ส่วนของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับผม แอดไม่ลองไม่รู้ให้มามี ชุดสองตัวเป็นเก้าสามนะครับส่วนชุดสามตัวเป็นสองเก้าสามนะครับผมเน้นบนกันล่างนะครับผมส่วนชุดล่างเน้นๆให้มาตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับก็คือสามสองนะครับสามสอง ไปต่อกันที่ หวย แอดสอเมืองชัยนะครับผม ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ แอดสอเมืองชัยให้หลักสิบมีสิบล่างมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีสองมีห้านะครับผมเน้นเจ็ดนะครับ ก็ ออกไปแต่ไม่ได้ออกเป็นหลักสิบนะครับออกเป็นหลักหน่วยก็สลับที่นะครับ ออกหนึ่งเจ็ดไปนะครับผม ส่วนงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับแอดสอเมืองชัยให้มามี หลักสิบเด่นล่างมีมีสามมีสี่มีห้ามีแปดมีหนึ่งนะครับผม เน้นที่สามเป็นหลักนะครับผม แล้วก็ชุดวัดดวงที่ให้มานะครับผม ชุดล่างนะครับผมให้มามีหลักสิบเด่นสามหลักหน่วยเด่นเก้านะครับผมจับคู่เล่นได้ สามเก้านะครับผมสามเก้าเก้าสามนะครับกันสี่เก้านะครับ กันเก้าสี่ไว้ด้วยก็ดีนะครับผม หวยแอดสองบางแชนะครับชุด วัดดวงล่างนะครับผมหลักสิบมีสามหลักหน่วยมีเก้านะครับจับคู่เด่นเป็นสามเก้านะครับ แล้วก็ คู่รองมี เก้าสาม สี่เก้าเน้น กันเก้าสี่ไว้ด้วยนะครับผม มาต่อกันที่ แอดลือลั่นของเรานะครับผมชุดสิบหกหางบนล่างนะครับผมงวดที่แล้วก็หลุดเหมือนกันนะครับทั้งชุดสิบหกหางแล้วก็ชุดสามหางเลยนะครับผม ก็มาเริ่มกันที่ชุดบนล่างสิบหกหางนะครับแอดลือลั่นแกก็ให้มามีศูนย์มีสามมีสี่มีเก้านะครับผมชุดต่อไปเป็น ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้า ชุดต่อไป หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเก้านะครับ ส่วนชุดสุดท้ายนะครับแปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดเก้า ทวนนะครับหวยแอดลือลั่นนะครับชุดบนล่างสิบหกหางนะครับมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เก้า หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก เก้า แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด เก้านะครับผมส่วนชุดตัดหกหางนะครับแอดลือลั่นตัดเน้นมาที่มีหก หกตัวดังนี้นะครับมีห้า เก้า หก เก้า แปด เก้าเน้นเก้าที่หลักหน่วยนะครับแล้วก็ห้า สาม หก สาม แปด สามเน้นสามที่หลักหน่วยนะครับผมทวนนะครับหวยแอดลือลั่นชุดหกหางบนล่างนะครับมีห้า เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า สาม หก สาม แปด สามนะครับผม ไปต่อกันที่ชุด เน้นล่างเน้นๆนะครับชุดสิบหกหางเหมือนกันนะครับผมแอดลือลั่นแกก็ให้มามีดังนี้นะครับสอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับชุดต่อไปก็มีสอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่งนะครับ ชุดต่อไปนะครับส สอง สาม ห้า สาม แปด สาม เก้า สาม นะครับ ชุดสุดท้ายนะครับ สอง หก ห้า หก แปด หก เก้า หก นะครับผม ทวนนะครับหวยแอดลือลั่นชุดเน้นล่าง สิบหก หางนะครับ มี สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม แปด สาม เก้า สาม สอง หก ห้า หก แปด หก เก้า หก นะครับผม ก็มาต่อกันที่ชุดที่เป็นชุดเด่นของแกนะครับ ชุดดังของแกก็คือชุดเน้นล่าง สาม หางนะครับผม ก็ตัดมามีแค่นี้นะครับ ก็คือ ห้า สาม แปด สาม เก้า สาม เน้นที่ สาม หลักหน่วยนะครับผม ทวนนะครับ หวยแอดลือลั่นชุด สาม หางนะครับ เน้นล่างนะครับผม เด่นๆหลักๆเลยมี ห้า สาม แปด สาม เก้า สาม นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ครบตามนี้นะครับผม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ